ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้ถ่ายทอดไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ลงคลิปอะไรนานมากตอนนี้โดนปิดกั้นหนักมากค่ะสวัสดีนะคะฮัลโหลฮัลโหลภาพนี้นะคะภาพนี้คือเพื่อนเขาทำเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ ป้ายไฟเชียร์แข่งคาราโอเกะอุเต็มหมดเลยแป๊ดนี่นะคะสบายกันดีทุกคนนะคะทางนี้สบายดีค่ะงานยุ่งม,มากตอนนี้หนุมหนุมอยู่กับงานวันนี้อังคารวันหยุดก็เลยอืมนิดหนึ่งนะ่ะประมาณนี้แหละ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมหาใครไปเยี่ยมได้แต่ว่าไปทีละนิดละนิดกระดึบกระดึบขออนุญาตไลฟ์ประมาณ10นาทีนะคะ8นาที9นาทีประมาณนี้แหละ น่ารักนะคะน่ารักเพื่อนทำให้ป้ายไฟเชร์เชร์แข่งร้องคาราโอเกะนะคะสองป้ายเพื่อนทำให้เดี๋ยวก็ภาพภาพบรรยากาศเดี๋ยวเราสไลด์อันนี้บรรยากาศภายในบรรยากาศภายในที่ที่ที่แข่งนะคะให้เห็นนิดเดียวนะคะตรงนี้นะคะภาพาาตรงนี้ ขอบคุณนะคะที่วิ่งผ่านวิ่งผ่านปุ๊บปอยป๊บใจเย็นๆไว้ก่อนโนวลนโน้องหเปลนงเก่ามากอันนี้ก็จะเป็นน้ำชาน้ำชาดองบวยนะคะน้ำชาดองบวยอร่อยมาก ฟนะน,น็อตไฟแล้วตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่าอย่าอย่าคิดว่าเป็นภาพนิ่งนะคะภาพเคลื่อนไหวได้นะคะยังอยู่อยู่ในนี้แหละใครแอบเอ่ยแสดงตัวตนได้นะ รือว่าถ้าอายก็ไม่แสดงตัวตนอะไรไม่เป็นไรค่ะสบาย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 ถูกใจก็คบกันไปตอนนี้เวลาญี่ปุ่น3ามโมงสินาทีนะ,ะถ้าเป็นประเทศไทยเราก็บ่ายโมงสิเดี๋ยวเราสไลด์อุ้ตายละน,นี่นะคะหวังว่าคงไม่ติดอะไรนะ ประมาณนี้จื๊บไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใชขออนุญาตยปิดอันไหนที่เราไม่ให้เห็นแล้วขอจะขอปิดนะคะไหนที่ไม่สามารถให้เห็นได้ก็จะขอปิดอันนี้เห็นได้ไหมน,นี่เห็นได้นิดๆน,นี่คือเพื่อนรักที่เซอร์ไพรส์อันนี้เจ้าของนะคะเจ้าของคนที่ไป ที่กล้ากล้ากล้ากรอกใบสมัครแล้วก็ไปแข่งร้องคาราโอเกะนะคะนี่นะคะป้ายนะคะก็ตรงนี้อันนี้ก็ป้ายนะคะเอาเราซูมให้เห็นตรงนี้โยโยโยโอยโอยโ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  <laughs> วิตายแต่ไม่เป็นไรน้องแวบแล้วก็บรรยากาศตรงนี้ที่ขณะที่ลองนะคะจะเป็นประมาณนี้แต,แต่เสียดายปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายมาทำเป,ป็นคลิปลงนะคะเพราะว่ามันติดมันติดผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่ไปเชร์เชร์กันมากก็เลยไม่สามารถถ่ายแล้วมาตัดเป็นคลิปให้ชมได้ ポニポニさんさこんにちは、こんにちは、お疲れ様です。来てくれてありがとうございます。えっとね、この写真は1月の30日に関西のカラオケ大会で参加しました。優勝ではないですけど、優勝ではないですけど、 なんとか。盛り上がりで。しました。これタイの服です。お、お友達の写真を出さないでします。ここです。うい。うい。うい。<laughs> ちょっと待ってくださいね。 ここでมาดีกันมั้ยฮัทมีอบคุณมเดี๋ยวต้องขอบคุณเพื่อนที่จะมาย้อนหลังให้ด้วยนะคะคิดว่ามีนะมีมาย้อนหลังคิดว่ามีนะคะ <laughs> อาถิฐานขอให้มีคนมาย้อนให้หน่อย ช่วยกันเปิดมองเห็นให้หน่อยตอนนี้โดนปิดกั้นอย่างแรงนะคะเพราะว่าเจ้าของช่องไปยมกับการทำงานนี่สไตล์สไตล์ของสายสาวไทยแล้วนะคะใส่ชุดไทยแล้วก็ถือไม้แล้วไปแข่งร้องคาราโอเกะ ไม่ได้ไปแข่งนะคะไปไปสร้างสัมพันธ์มิตรหมตรตีกับเขามันก็สนุกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เราได,ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายด้วยถ้าถามว่าปีหน้าจะลงแข่งลงแข่งไหมลงค่ะลงลงแข่งได้รางวัลไหมไม่ได้นะคะไม่ได้แต่ว่าได้ค่าได้ค่าอะไรอะ่ะค่าขนมสองพันเยน เป็นใบเป็นบัตรบัตรช็อปสองพันเยนแต่ว่ามีเพื่อนไปช่วยเชยร์สี่คนแล้วก็เซอร์ไพรส์ป้ายไฟเขาทำป้ายไฟให้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำงานน้องเขาคลอดลูกคลอดลูกแล้วก็เราได้รางวัลมาสองพันเยนใช่ไหมสองพันเยนนั้นเราก็เลยมอบให้น้องน้องที่คลอดลูกอะ่ะเป็นของขวัญให้หลานไป แล้วก็พอพอเลิกพอเลิกจากงานแข่งเสร็จงานแข่งเสร็จไอเราพูดได้เนาะเครื่องเครื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยที่มันเหลือพอมันเหลือมันเหลือเจ้าของงานเขาก็เลยเห็นเราแบบว่าเล่นแบบเล่นแบบทําให้งานมันมันสนุกสนานเขาก็เลยยกเบียร์ให้หนึ่งหลังกับบ้านประมาณนี้เลยค่ะนี่คือรางวัล แต่ว่ารางวัลรางวัลอะไรที่ที่ดีที่สุดก็คือภูมิใจตัวเองนะคะที่ได้ใส่ชุดไทยแล้วก็จับไม้แล้วก็ไปร้องขึ้นไปร้องเพลงของญี่ปุ่นทั้งๆท,ที่ภาษาเราก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่เราก็ไปสามารถไปสารสัมพันธ์มิตรไมตรีกับพวกเขาได้แล้วก็เดาคิดว่าในนั้นก็คงคิดว่าได้รางวัลรางวัลอะไรอะรางวัลชนะใจผู้ชมแล้วกันเนาะ ก็มีก็มีเพื่อนเพื่อนคนญี่ปุ่นเขาก็มาหานะมาหาที่ทำงานเขาบอกว่าเธอเก่งมากนะสนุกสนานมากแล้วก็ถามเขาว่าเออปีหน้าถ้าฉันถ้าฉันจะลงแข่งอีกอีกดีไหมเขาบอกดีมากเขาบอกดีมากนะลงแข่งอีกลงแข่งอีกแล้วก็ถามเขาว่าจะให้ร้องเพลงอะไรเขาบอกเพลงเพลงเดิมนี่แหละกิตาฮารุโนคุนิง ร้องเพงลงร้องเพลงเดิมนี่แหละแล้วชุดเราเขาบอกชุดสีชมพูนี่แหละเขาก็สนับสนุนเราต่อปีหน้าเราก็ลุยต่อนะคะลงแข่งต่อไปต่อนะคะช่วงนี้ญี่ปุ่นหนาวนะคะหนาวมากบางวันก็หิมะตกบางวันก็ลมเย็นบางวันก็แดดออกก็เหมือนอารมณ์เหมือนเหมือนอารมณ์ของเราแหละ อารมณ์ของเราก็บอกตรงๆ,รงๆก็คือไวทองนั่นแหละค่ะไวทองไวทองไวเพชรไวกระดัได้สิบสามได้สิบสามสิบเอ็ดนาทีเป็นไลฟ์สไตล์ที่ภาพนิ่งไหมไม่นิ่งนะคะไม่ไ <c oughs> ม่ได้ใช้ภาพนิ่งนะคะภาพนิ่งแต่ว่ามันมีการเคลื่อนไหวโอ้ยพี่โรสสบายดีฮัลโหลฮาวายูพี่โรสฮาวายูนี่คือภาพที่ใหม่ไป แข่งลง้งคาราโอเกะนะคะปีนี้ไม่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็ทําเป็นคลิปลงมาได้เพราะว่ามันมันติดมันติดมันติดทั้งผู้ลงแข่งขันแล้วก็คนเชียร์มันติดเลยทําเป็นคลิปไม่ได้แต่จะพยายามพยายามทําคลิปให้ออกมาสั้นสบายดีครับ I am I am i am ไแต่วันนี้วันหยุดงานไง วันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นปทินแดงปปปฏิทินแดงนั่นก็คือวันหยุดของประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าใหม่ลายหยุดงานใหม่จะหยุดงานจันทร์อังคารเดี๋ยวพอลงเมื่อกี้ไปขึ้นไปขึ้นไลทิกตกติกตก,ตกไอช่องรองพี่รถใหม,ม่มีติกตกสามสามต่อต่อสตอต แล้วตัวตนนั้นตัวตนตัวตนหนึ่งตัวตนหลักของใหม่ไลด์ได้เชิญเพื่อนได้แล้วตัวตออันหลักอันที่สองที่สองตัวต่สองวันนี้ใหม่ไปเปิดดูมันเขาสามารถบอกให้ไลด์ได้แต่ต้องเราเราต้องไลด์สามครั้งวันนี้เมื่อกี้ใหม่ขึ้นไปไลด์ครั้งหนึ่งสามสิบนาทีเหลืออีกสองครั้งก็สามารถเชิญเพื่อนขึ้นได้ตรงนั้นก็ทําเพื่อความสนุกสนานนะคะ ขอบคุณพี่โรสนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวหม่จะลงออกไปตรงนี้นะคะนี่นะคะนี่คือนี่คือบรรยากาศในงานนะคะบรรยากาศในงานที่ไปแข่งร้องคาราโอเกะพ,พี่โรสเอามาสองบาทเลยขอบคุณครับพี่โรสตรงนั้นผ่านมาสามเดือนแล้วยังเนาะเดี๋ยวเราคุยกันข้างหลังเนาะอืมอ ตรงนี้ขออนุญาตปิดหน้าเขานะคะปิดหน้าเดี๋ยวขอออกออกตรงนี้แป๊บมาตรงนี้สบายดีนะคะพี่โรสสบายดีใหม่ใหม่ใหม่ก็หเหมือนเดิมนั่นแหละโอเค สบายบ้างไม่สบายมัง่งประมาณนี้แหละอ่าเราเอาภาพนี้มาใส่นี่เคลื่อนไหวตลอดอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะป้ายที่เพื่อนทำมาให้เชอร์ไพร์โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณมากคะ่ะออกไปก่อนนะคะลงไปก่อนขอบคุณพี่โรดขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณขอบคุณพี่ พี่ยูด้วยนะคะมารายงานตัวนะคะมารายงานตัวบายบายครับขอบคุณค่ะบายบาย See you เดี๋ยวลงที่ไหนอะ่ะกดลงที่ไหนครับเดี๋ยวนะคะโอเคเห็นแล้วบายบายค่ะ Good night Good bye